ฟ้านะคะอรุณเบิกฟ้านกกาโบยบินอรุณสวัสดิ์ค่ะพี่ๆนะคะเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนเช้านี้มาดูกันว่าเขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรคลิปนี้เป็นการไพ่โดยรวมนะคะอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะถ้าอยากให้ตรงมากขึ้นทักจองคิวดูดวงส่วนตัวนะซึ่งมีโปรแบบแชทอยู่นะคะสองแถมหนึ่ง เจ็ดสิบแปดบาทนะคะใครสนใจจองคิวได้ทางไลน์หรือดูรายละเอียดใต้คลิปก็ได้เนาะหรือใครนะคะอยากสมัครสมาชิกนะคะจะมีห้าสิบบาทแปดสิบบาทและหนึ่งร้อยบาทสมัครแล้วแคปหลักฐานมาดูดวงฟรีเหมือนเดิมเช่นเดิมนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเช้านี้เขาฝากมาบอกว่าอะไรคะ เธอรู้ไหมว่าฉันงอนเธออยู่อ่ะไม่รู้ว่าดิหัดรู้บ้างดิเนี่ยงอนอยู่แก้มป่องป่องป่องตีเนียนนิ่งนิ่งเย็นชาจนแบบโอ๊ยยังไม่รู้อีกไปเล่นกีฬาก็แล้วไปหากิจกรรมทำก็แล้วนิ่งใส่ก็แล้วเธอก็ยังไม่รู้ หรือแบบไปหากิจกรรมก็แล้วก็ยังไม่หายอ่ะ อาจจะเป็นกรรมของฉันก็ได้ที่เมื่อก่อนอ่ะทำให้เธองอนบ่อยๆพอตอนเนี้ยฉันงอนบางเธอก็เลยไม่สนใจแต่ฉันก็รู้แหละว่าความสัมพันธ์นี้มันก็ยังอยู่แหละคนมันเป็นเนื้อคู่กันอะเนาะยังไงมันก็ไม่หายไปไปไหนจากกันหรอกแต่มันก็งอนอะฉันงอนอยู่ก็แค่อยากให้เธอง้ออะ แล้วง้อก่อนไม่ได้หรอง้อก่อนไม่ได้หรือไงคือแบบ ไม่ไม่รู้อ่ะก็อยากให้เธอ ง้ออ่ะ อยากให้เธอสนใจฉันมากกว่านี้ฉันรู้สึกว่าพักหลังๆเธอไม่ค่อยสนใจฉันนะ คือแบบรู้อะรู้เลยว่ามันเป็นกรรมเพราะเมื่อก่อนฉันก็ไม่ค่อยสนใจเธอเหมือนกันกรรมตามสนองฉันแล้วแต่ฉันก็ไม่ไปไหนหรอกเพราะฉันก็เชื่อว่าเธอคือเนื้อคู่หรือเธอคือคนที่ฉันรักอะ ไม่เป็นไรถ้าเธอไม่ง้อก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวแป๊บเดียวก็หายเดี๋ยวอีกสักพักก็หายแล้วล่ะเพราะว่าถ้าไม่หายงอนน่าเธอน่าจะหายไปอะซึ่งฉันไม่ยอมแน่นอน ยังไงฉันก็ต้องอยู่กับเธอตรงนี้แหละอยู่ด้วยกันไปตลอด ไม่รู้ว่าเป็นคู่เวรคู่กรรมหรือเนื้อคู่อะไรก็ตามแต่ฉันจะอยู่กับเธออะ ฉันไม่ปล่อยมือจากเธอแน่หรือไม่ปล่อยเธอไปแน่ๆนี่คือข้อความที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูธาตุราศีของเขากันนะคะ ราศีพิจิก ราศีกัน ราศีเมษ ราศีตุล นะคะ วันที่ก็ตามการ์ดนะคะเป็นวันที่แบบสากลนะคะ ชื่อเล่นชื่อจริงนามแฝง Facebook ไอ จี ของเขาหรือของคุณค่ะตัว T ตัว H หรือตัว H นั่นเองนะคะตัว U ตัว P ตัว Z หรือว่าตัว N นะคะ มันกลับหัวได้เนาะ แล้วก็ตัว X หรือตัว H นะคะ อืมประมาณนี้วันอังคาร วันพฤหัส วันพุธ วันจันทร์นะคะ ใครอยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมทางช่องคิวดูดวงส่วนตัวเนาะ วันนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย